สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูกับเต๋านะครับ วันนี้บอกได้เลยว่า เต๋าค่อนข้างที่จะทนเสียงตอบรับหรือเสียงเรียกร้องจากเหล่าแฟนคลับรายการดูกับเต๋าไม่ไหวจริงๆนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมี เอ็ม วี ของวง TPOP วงหนึ่งนะครับ ปล่อยออกมาเนี่ยทำให้กระแสโซเชียลค่อนข้างร้อนแรงมาก คือน้องๆหลายคนทักหาเต๋าเยอะมากว่าพี่ reaction เพลงนี้หน่อย ของวง PiXXiE ซึ่งเราก็นึกว่าเออวง PiXXiE คือวง อะไรทำไมเราถึงแบบไม่เคยรู้จักมาก่อนอะไรอย่างงี้เนาะวง PiXXiE คือวงไหนเป็นวงน้องใหม่ใช่ไหมอะไรอย่างงี้เราก็เลยได้ไปทำการสืบมา แล้วก็เลยรู้ว่า อ๋อวง PiXXiE เนี่ยเป็นวงจากค่าย LITENTERTAINMENT หรือว่า LIT Entertainment ซึ่งเป็นค่ายของพี่โดมจารุวัฒน์เชี่ยวอารามนะครับ หรือว่าพี่โดมแชมป์จากรายการ The Star แปด นะครับ กับร่วมกับมุกนิตานะครับภรรยาของพี่พัดวงมีนนะครับ ร่วมกันก่อตั้งค่ายนี้มานะครับก็คือค่าย LITENTERTAINMENT หรือว่า LIT Entertainment นะครับผม ซึ่งได้ปล่อยซิงเกิลแรกนะครับของค่ายเป็นสามสาวจากวง PiXXiE นะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าซิงเกิลแรกของเขานะครับ ชื่อซิงเกิลว่าเด็ด ซึ่งเพิ่งทำการปล่อยเพลงและปล่อย เอ็ม วี เนี่ยมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะครับน้องๆส่งมาในลิงก์แต่ว่ายังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพร้อมกันนะครับว่าจะเด็ดสมชื่อหรือเปล่ากับเพลงเด็ดจากวง PiXXiE ไปดูกันเลยครับ อ่า ยังไง ปั่นจักรยานหนึ่ง
Miss you miss you
อุ้ยน้องน่ารักมากเลย
ฟังแล้วมันก็ยิ่งเบื่อ บอกรักอยู่ได้ เธอรู้ไหมมัน
คนนี้หน้าตามี character มาก
โปรดทราบโปรดทราบไม่ต้อง take care กันเรื่อยไปก็ฉันมันไม่ค่อยเหมือนใคร
อ่าคนนี้มีความ เป็นหมวยอินเตอร์ เป็นสาวหมวยอินเตอร์
เข้าใจทุกอย่าง
คนนี้น่าเก๋มาก
ที่มันเป็นทุกอย่างมากไปเธอคงจะไม่เปียกับคนอื่น
อ่า มากไป ว่าไป
และใครๆก็รักเธอใช่ไหมทำตัวน่ารักให้ฉันดู
อืม
แล้วฉันจะไปรักเองให้ดูไปจีบพรีเมียม old school don't have to do อย่าให้ดอกไม้ที่ฉันนะเด็ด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 
อุ้ยน่ารักมาก มี เสน่ห์มาก เออเลิศ ชอบเนื้อเพลง
เด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดเด็ด อย่าให้นกไว้เพราะว่าฉันเด็ด เออ
Balenciaga Dolce Gabbana Bottega Veneta Hermes Prada แต่มารยาทเธอก็คงต้องรับนะ
เฮ้ยดีนะ คนนี้คือเป็น main rap ใช่ไหม
แต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะรับรัก เธอคงคิดว่าต้องทำอะไรที่
คนนี้มีความเป็นแบบ
ยากๆ ความมั่นใจที่ฉันต้องการนั้นมันง่ายมาก
main rap มีความเป็น street
แค่เธอเป็นคนธรรมดาที่น่ารัก
อืม
มันก็ไม่แน่นะบางทีฉันอาจจะรักโทรหาฉันแค่ตอนคิดถึงจริง ๆ อยู่ข้างฉันเมื่อฉันต้องการจริงๆ เถียงมั่งบ่นมั่งตื่นมั่งไม่ยอมมั่ง แล้วก็จะ more interesting ไม่ต้องมาโน่นนี่นั่นมาเพื่อจะเอาใจ
น่ารัก
ไม่ต้อง spoil และจะเชื่อว่าจะจริงใจ แค่เธอ รักฉันก็รักเองและง่ายจะตาย เวลาบอกรักก็ไม่ต้องนานเธอทำได้ไหมและฉันจะไป
อุ้ยมีความเกาหลี
มาจีบอย่างเงี้ยมัน
เทียบเกาหลีได้เลย
old school don't have to do อยากให้ดอกไม้ที่ฉันนะเด็ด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 
เอ้ยชอบเนื้อเพลง ติดหูมากเนื้อเพลงติดหูมากทุกคน เออ มีเสน่ห์มากน้องคนนี้น่าเก๋ เออ ที่ไหนลีโดจริงๆด้วยเออ เอ็ม วี คือแบบแสงเสริมมุมกล้องคือดีนะมีความ professional มากเรื่องของมุมกล้องดีมาก
ไม่ต้องมาบอกรักอะไรมากมา
โห
ย
คนน้องคนนี้ attitude ดีมากเลยอ่ะ
เธอทำให้ฉันเห็นเองมาจีบอย่างเงี้ยมัน old school don't have to do อยากให้ดอกไม้ที่ฉัน
เด็ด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 
Yeah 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 yeah
โอ้ย ซึ้งมาก เราชอบการนั่งหลังตุกตุก แล้วก็มีความแบบ represent ความเป็นไทยอ่ะโดยการใช้ตุกตุกอ่ะ เอ็ม วี เก๋มากแล้วน้องสามคนก็เก๋ไม่ไหว PiXXiE โอ้ย ดีนะ มาเบล อะไรเนี่ยอิงโกะโอ้พิมมา เป็นสามคนที่เก๋มาก เออทุกคนดีนะ ว่าบาปนะ แชมป์เดอะสตาร์รายการเดอะสตาร์พี่โดมแบบสายแบบร้องเฮ้ออย่างเงี้ยอยู่ๆจะมาทำวง T-pop วงไอดอล ไม่ธรรมดานะ ทำออกมาได้ดีเลยแล้วคือรู้จักกัน คือแบบสิ่งที่ต้องแบบชื่นชมมากๆเลยคือการเลือกเด็กสามคนนี้ เป็นเด็กสามคนที่แบบ เขามีกันสามคนคือพอ คือเพียงพอเลยไม่จำเป็นจะต้องมีห้าคนหรืออะไรเป็นสามคนที่บอกเลยว่าเอาอยู่มากๆ แต่ละคนมี character อะไรที่แบบมีความแบบชัดเจนแล้วคือ คือน้องอะน้องน้องทั้งสามคนอะไม่ได้เป็นคนที่แบบมีความสวยแบบสวยมากสวยประจักษ์แต่ว่าน้องมีความเก๋มีความน่าเก๋คือแต่ละคนเนี่ยอย่างน้องอิงโกะเนี่ยมีความดูเป็นแบบ หน้าเก๋อะคือน่ารักแล้วก็หน้าเก๋มีความหวานอยู่ในนั้นแล้วก็แบบน่ารักจิ้มลิ้มแล้วก็แบบการเต้นในที่จุดการร้องก็คือแบบดี ส่วนอีกคนนึงก็คือน้องอะไรนะ พิมมาพิมมาเนี่ยคือ แบบดูหน้าเนี่ยรู้เลยว่าเป็นสายแบบออกแนวไปทางแบบ เออเขาเรียกว่าไงนะมินิมอลอ่ะออกไปทางแนวแบบ ติดติดนิดนึงเป็นสาวติดแล้วก็มาถึงเวลาแบบว่ามาแรปอย่างเงี้ยเออแล้วหน้าตาที่จุดการแรปก็คือแบบ ฮะ มันใช่ มันได้เลยส่วนน้องอีกคนนึงก็คือน้องอะไรนะ น้องมาเบลใช่ไหมน้องมาเบลก็ดูมีความสวยมีความเป็นแบบหมวยอินเตอร์แบบ คือแอต attitude ของวงนี้ดีมากเลยนะ และสิ่งที่ชื่นชอบมากมากที่สุดเลยคือใน เอ็ม วี นี้ก็คือเรื่องของมุมกล้องการใช้มุมกล้องที่แบบเป็นการปรับเปลี่ยนมุมกล้องไปไปมามาซูมเข้าซูมออกแต่เรามีเราไม่มีความรู้สึกเวียนหัวอะไรเลย อ๋อมันแปลกแล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือเนื้อเพลงเนี่ยเด็ด คือแบบ มันแบบมัน ear warming อะทุกคนพอมันฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเออ มันติดหูอะ อย่าให้ดอกไม้เพราะฉันเนี่ยเด็ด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 เนี่ยนึกออกปะคือแบบเออพอเราฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยคือมันติดหูนะมันฟังแล้วมีความรู้สึกแบบเนี่ยแต่ฟังรอบเดียวพร้อมทุกคนอะเต่าจำเนื้อได้อะอย่าให้ดอกไม้นะเพราะฉันเนี่ยเด็ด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 เนี่ยนึกออกปะแล้วก็มีว่าไป เกินไปอะไรกันนะวะคือมันมีอะไรที่แบบน่ารักแล้วมีความกลมกล่อมเรารู้สึกเซอร์ไพรส์นะเราไม่คิดว่าพี่โดมจารุวัฒน์กับพี่มุกนิตาจะสามารถที่จะทำวงเกิร์ลกรุ๊ปวงไอดอล T-Pop ออกมาได้แบบดีขนาดนี้อ่ะ ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของวงของวงนี้ค่ายนี้ได้ดีเลยภูมิใจภูมิใจแทนไอดอลไทยมากๆ T-Pop ไทยคือ เต๋ารู้สึกว่าปีเนี้ยเป็นปีที่ T-Pop ไทยอ่ะค่อนข้างที่จะแบบ บูมนะมีกระแสนะตั้งแต่หลายๆวงที่เริ่มเปิดตัวมาไม่ว่าจะเป็นวงอ่า โฟร์อีฟ เนาะรวมมาถึงวง PiXXiE และอีกหลายๆวงเลยที่แบบเดบิวต์กันขึ้นมาเปิดตัวกันขึ้นมาคือมันทำให้เราเห็นว่า วงการไอดอลของประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้ธรรมดาอีกแล้วอ่ะ มันควรจะได้รับการยอมรับในระดับเอเชียได้แล้วอ่ะ นึกออกไหมจากการที่เรามีผู้ทรงอิทธิพลคือประเทศเกาหลีไอดอลถ้าเรานึกถึงไอดอลเรานึกถึงเกาหลีนึกถึงจีนนึกถึงญี่ปุ่นใช่ไหมแต่แบบ เนี่ย คือผลงานของประเทศไทยที่จะเอาไปให้เขาดูว่านี่คือไทยแลนด์และ T-Pop ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ไปสนับสนุนน้องนะครับในช่องของ LITENTERTAINMENT นะครับกับ PiXXiE นะครับกับเพลงเด็ด เด็ดจริงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับว่าชอบอะไรในเพลงนี้กันบ้างชอบใครบ้างเป็นเมนใครบ้างนะครับแล้วก็ตกใครไปแล้วบ้างตอนนี้คือเต๋าตกทั้งสามคนเลยอ่ะคือเต๋าชอบทั้งสามคนมีความเก๋มาก โอเคอย่าลืมไปช่วยสนับสนุนนะครับไปปั่นวิวน้องๆกันเยอะนะครับกับเพลงเด็ดจากวง PiXXiE นะครับวันนี้นะครับรายการดูกับเต๋านะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจ็ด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  เจ็ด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 